เราพูดกันเสมอว่าเทคโนโลยีช่วยเสริมพลังให้วงการแพทย์ จากการพัฒนาเทคนิคการผ่าตัดแบบบาดแผลเล็กอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยมะเร็งจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระยะกลางหรือระยะท้าย สามารถยืดอายุได้ยาวนานขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านเทคโนโลยีการสลายเนื้องอกแบบบุกรุกน้อย โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว เป็นโรงพยาบาลมะเร็งเฉพาะทาง ที่ได้รับการยอมรับระดับประเทศที่เชี่ยวชาญด้านการรักษาเนื้องอกแบบบุกรุกน้อย และศาสตราจารย์หนิวก็เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกในด้านนี้ในประเทศจีน ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่ม เราจะขอถามศาสตราจารย์หนิวเกี่ยวกับวิธีการรักษามะเร็งแบบดั้งเดิม และลักษณะเด่นการสลายเนื้องอกแบบใหม่
การรักษามะเร็งแบบดั้งเดิมประกอบด้วยการผ่าตัด รังสีรักษา และเคมีบำบัด ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การรักษามะเร็งได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านการผ่าตัด รังสีรักษา และเคมีบำบัด นอกจากนี้เรายังมีการรักษาแบบใหม่ เช่น การรักษาแบบมุ่งเป้า ภูมิคุ้มกันบำบัด และแม้แต่การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งอย่างมาก แต่เราจะสามารถหาวิธีที่ดีกว่านี้ได้ไหมการรักษาด้วยการสลายเนื้องอกแบบบุกรุกน้อย ซึ่งรักษาเนื้องอกโดยไม่ต้องผ่าตัด เป็นทางเลือกที่มีศักยภาพ เทคโนโลยีใหม่นี้ประกอบด้วย การสลายด้วยไมโครเวฟ สลายด้วยคลื่นความถี่วิทยุ สลายด้วยความเย็น สลายด้วยมีดนาโน การรักษาด้วยอนุภาครังสี การสลายด้วยสารเคมี การจี้ด้วยเลเซอร์ และการสลายด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง
การสลายเนื้องอกแบบบุกรุกน้อย เป็นแนวคิดที่กว้างขวาง ครอบคลุมหลายสาขา และเทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ ในบริบทของเทคโนโลยีใหม่นี้ สำหรับผู้ป่วยที่ปฏิเสธการผ่าตัด หรือมีสภาพร่างกายที่ไม่เหมาะสมกับการผ่าตัด การรักษานี้มีความสำคัญอย่างมหาศาล
หากเราสามารถรักษาเนื้องอกได้ โดยไม่ต้องผ่าตัด ถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ ในวิทยาศาสตร์การแพทย์ สิ่งนี้เป็นจริงได้แล้ว ตัวอย่างเช่น ในมะเร็งตับระยะแรก แนวทางการรักษาทั้งในและต่างประเทศ แนะนำว่าการสลายเนื้องอก สามารถให้ผลเทียบเท่ากับการผ่าตัด นี่เป็นความก้าวหน้าที่สำคัญมาก ปัจจุบัน แนวทางการรักษามะเร็งตับระยะแรก ทั้งในและต่างประเทศ ได้รวมการสลายเนื้องอก เป็นทางเลือกในการรักษาให้หาย โดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัด อย่างไรก็ตาม ในบางกรณีที่ตำแหน่งของเนื้องอกมีความท้าทาย การผ่าตัดอาจยังจำเป็น ดังนั้นทั้งการผ่าตัดและการสลายเนื้องอกจึงเป็นหนึ่งในการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับมะเร็งตับระยะแรก การมาถึงของเทคโนโลยีการสลายเนื้องอกทำให้เนื้องอกหลายชนิด สามารถรักษาด้วยวิธีบุกรุกน้อย ส่งผลให้หายทางคลินิก บรรเทาอาการ หรือยืดอายุให้ยาวนานขึ้น การผ่าตัดและการสลายเนื้องอกจึงทำงานควบคู่กัน
นั่นยอดเยี่ยมมากสำหรับผู้ป่วยหลายคน นี่เป็นพรอย่างแท้จริง เราได้แนะนำเกี่ยวกับการสลายเนื้องอกแบบบุกรุกน้อยเบื้องต้นไปแล้ว เราอยากถามศาสตราจารย์หนิวว่า ท่านคิดว่าอะไรคือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของการสลายเนื้องอกแบบบุกรุกน้อย
คือการรักษาเนื้องอกโดยไม่ต้องผ่าตัด มีความเสียหายต่อร่างกายน้อยที่สุด ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการรักษา ภายใต้การวางยาชาเฉพาะที่ ขณะพูดคุยกับแพทย์ได้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในการผ่าตัดแบบดั้งเดิม ที่แม้แต่การดมยาสลบก็มีความเสี่ยงสูง ต่อการทำงานของหัวใจและปอดในผู้ป่วยสูงอายุ ผ่านหัตถการแบบการผ่าตัดเล็ก เราใช้เข็มแทนมีดผ่าตัด สามารถรักษาผู้ป่วยที่ไม่เหมาะกับการผ่าตัด หรือผู้ที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด แม้แต่ผู้ป่วยที่มีเนื้องอกกลับมาใหม่ หลังผ่าตัดหรือฉายรังสี และได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเมื่อรวมกับการผ่าตัด รังสีรักษา เคมีบำบัด และการรักษาแบบมุ่งเป้า คลังแสงของเราในการรักษามะเร็งกำลังแข็งแกร่งขึ้น ด้วยความร่วมมือจากหลายสาขาวิชา
ขอบคุณศาสตราจารย์หนิว จริง ๆ แล้ว ข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อยู่ที่ลักษณะการผ่าตัดเล็ก สิ่งนี้ยังช่วยบรรเทาความกลัว ของผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด